สวัสดีค่ะ จุดเตาเข้าครัวกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาชวนทำไข่เค็มไว้รับประทานกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำในวันนี้เลยค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่า เกลือเม็ด แล้วก็ไข่เป็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เทน้ำใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ตามด้วยเกลือเม็ดค่ะ จากนั้นทำการเปิดเตาเลยนะคะ เราจะทำการต้มน้ำให้ร้อนแล้วให้เกลือละลายนะคะ พอเกลือละลายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำการปิดเตาได้เลยค่ะ ระหว่างรอให้น้ำเย็นตัวลงนะคะ เราจะไปเตรียมล้างไข่เป็ดกันค่ะ ก่อนจะนำไข่ไปเรียงในโหลนะคะ เราจะต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ถูๆเปลือกไข่ให้สะอาดเลยนะคะ จากนั้นผึ่งให้แห้งแล้วเราก็นำมาเรียงในโหลภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ เรียงไข่ใส่ภาชนะเรียบร้อยนะคะ นำผ้าขาวบางมาคลุมไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นนำน้ำที่เราต้มแล้วเย็นเรียบร้อยนะคะ ตักใส่ในภาชนะเลยค่ะ เราจะกรองฝุ่นละอองพวกเศษฝุ่นเศษตะกอนของเกลือออกก่อนนะคะ ใส่ให้เกือบเต็มนะคะ นำถุงที่เราใส่น้ำมัดไว้นะคะ ใส่ลงไปและเติมน้ำให้เต็มเลยค่ะ เราใส่ไว้เพื่อกดให้ไข่ไม่ลอยตัว ทำการปิดฝาได้เลยค่ะ เราจะทิ้งไว้แบบนี้ สิบ วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ สิบ วันเป็นไข่ดาวได้นะคะ สิบสี่ วันเราสามารถไปต้มเป็นไข่เค็มได้ค่ะ ผ่านไป สิบ วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูไข่กันค่ะว่าเขาเป็นไข่เค็มหรือยังนะคะ ทำการเปิดเลยค่ะนะคะ
นำถุงออก
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักไข่ออกมาเลยค่ะ มาทำการตอกไข่ดูค่ะว่าเขาจะเป็นไข่เค็มหรือยังนะคะ นี่ค่ะ เป็นแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกลูกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มอนเขาสีสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเรานำไปดาวดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ทำการดาวไข่มาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูมอนเขาเห็นไหมคะ ตัวไข่แดงของเขาก็ยังมีความฉ่ำและยังเยิ้มอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ในส่วนไข่ที่เหลือนะคะ เราจะทำการดองต่ออีกนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าครบ สิบสี่ วัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าเขาจะมีความเค็มขนาดไหนนะคะ ครบ สิบสี่ วันแล้วค่ะ ไข่โหลนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดดูค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไข่ออกมาต้มดูนะคะ ตั้งน้ำเลยค่ะ จากนั้นนำไข่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ใครที่ทำขายนะคะ แล้วอยากให้ผิวของไข่เค็มมีความหม่นๆ ขาวๆ เหมือนที่เขาขายตามท้องตลาดนะคะ ก็ให้ใส่สารส้มลงไปนิดหน่อยนะคะ ผิวของไข่ก็จะขาวสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการต้มต่อไป ยี่สิบ นาทีนะคะ ในการต้มไข่นะคะ ถ้าเกิดว่าทางเพื่อนๆชอบทานไข่ตรงกลางที่มันเป็นมอนสียังสีแดงๆเยิ้มๆอยู่นะคะ ก็ให้ต้มแป๊บเดียวนะคะ แต่ถ้าใครชอบกินไข่เค็มที่แบบสุกเลยข้างในสุกนะคะ ก็ต้มสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ไข่เค็มของเราก็สุกครบตามเวลาแล้วนะคะ เราก็จะตักไข่ขึ้นมาพักไว้เลยนะคะ ไข่ที่เราต้มมาก็จะได้มาผิวก็จะสวยขาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการดูด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ ไข่หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้เราใช้เวลาต้ม ยี่สิบ นาทีนะคะ ใครที่ชอบไข่แดงตรงกลางเยิ้มๆนะคะ ก็ให้ต้มใช้เวลาต้มเร็วหน่อยนะคะ แค่ สิบ นาทีก็พอค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ที่บ้านชอบทานแบบนี้นะคะ ก็เลยต้มนานหน่อยค่ะ ตรงไข่ตรงกลางไข่แดงก็จะไม่ค่อยเยิ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ออกเค็มๆมันๆค่ะ รสชาติกำลังดีนะคะ ไม่ได้เค็มปีนะคะ เดี๋ยวลองชิมอีกคำหนึ่งค่ะ อร่อยค่ะ ทานกับข้าวต้มร้อนๆนะคะ กำลังดีเลยค่ะ ลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ